ในซีซั่นของปีนี้นะคะ Global Game ทั้งหมดเนี่ยเราจะเน้นความสนุกความเป็นกันเอง ความเป็น Family นะคะ เพราะว่าทุกเวทีก็จัดกันหลากหลายรูปแบบเยอะแยะอยู่แล้ว ที่ปีนี้ TPN ก็จะเน้นถึงเรื่องของการเป็นครอบครัวเป็น Family กันนะคะ แล้วก็ให้อบอุ่นเพื่อจะสร้างบรรทัดฐานอย่างเช่น Missus Global นี่ก็เป็นปีแรก เราก็จะสร้างบรรทัดฐานในปีต่อๆไปค่ะ
อ่าโอเคครับ แม่เมื่อวานกระเทยแคปคอมเมนต์แม่ใหญ่เลย congratulation to
อ๋ออันนั้นแหมไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเลย
สาว
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะมีวุฒิภาวะ เราเองก็เคยถือลิขสิทธิ์เป็นผู้จัดมาก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยถึงลิขสิทธิ์จะเปลี่ยนมือมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของโลกนี้เคยพูดไปแล้วนะคะ ใครที่ได้เบอร์หนึ่งเราก็แสดงความยินดีจะไม่ยินดีได้ยังไงเขาก็ได้ชนะใช่ไหมคะ แล้วก็ตามที่ดูเนี่ยก็เหมาะสมอะถ้าไม่เหมาะสมเขาก็คงไม่ชนะ ดังนั้นเนี่ยการแสดงความยินดีกับคนที่เขาชนะแม่ปุ้ยว่ามันคือน้ำใจนักกีฬา
ลูกสาวคนนี้น่ารัก
อะไรนะคะ
ก็อยากให้อวยพรนิดนึงให้นาง
ก็ขอให้น้องวีนาใช่ไหมไม่ต้อง อึกอักนะคะเมื่อวานนี้ก็อีเวนต์ก็ ในวันนี้ได้เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ งานหนักก็รออยู่นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางของน้อง แล้วก็นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยค่ะ
ครับ เริ่มนะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่เติ้ลเชิญครับ